คุณรู้ไหมครับเหรียญ25 สตางค์ปี 2551 นั้นมีรุ่นที่มีราคาครับล่าสุดผมขอปรับราคารับซื้อให้ราคาสูงถึงเหรียญละ 5,000 บาทครับ
ของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดร้านปาหนันซื้อขายเหรียญธนบัตรเงินตาโบราณเครื่องเคลือบเครื่องลายครามเศษทองเครื่องเงินทองหน้าของเก่าหายากทุกชนิดสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทาง
สวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมบุญพัฒน์ศิระเรืองวานนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับวันนี้จะมาอัปเดตราคารับซื้อเหรียญ25 สตางค์ครับซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับผมเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ25 สตางค์ไปแล้วนะครับว่ามี รุ่นหนึ่งที่มีการทำออกมาเนื้อโลหะนั้นนะฮะมีทั้งเนื้อทองแดงและเนื้อทองเหลืองครับวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตราคาเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญ25 สตางค์ปี 2551 ที่เป็นเนื้อทองเหลืองครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
ในปีพ.ศ. 2551 นั้นนะครับทางกรมธนารักษ์ได้มีการเปลี่ยนรูปแบบของเหรียญนะครับซึ่งเหรียญทุกชนิดทุกราคานะครับไม่ว่าจะเป็น25 สตางค์ไปจนถึงเหรียญ10 บาทนั้นมีการเปลี่ยนจากพระเศียรเล็กเป็นพระเศียรใหญ่ครับและมีการเปลี่ยนเนื้อโลหะในเหรียญชนิดราคา25 สตางค์และ50 สตางค์ด้วยครับจากเนื้อโลหะทองเหลืองเป็นเนื้อโลหะทองแดงและชนิดราคา1 บาทจากเนื้อคิวโปนิกเกิลนะครับเป็นเหรียญไส้เหล็กชุบนิกเกิลครับปี 2551 จึงเป็นปีที่มีการคาบเกี่ยวระหว่างเหรียญที่เป็นแบบพระเศียรเล็กและเหรียญที่เป็นแบบพระเศียรใหญ่และเหรียญที่เป็นเนื้อโลหะทองแดงและเหรียญที่เป็นเนื้อโลหะทองเหลือง เหรียญปี 2551 จึงมีรูปแบบที่หายากหลุดออกมาปะปนด้วยครับ เหรียญปี 2551 ที่ร้านปาหนันประกาศรับซื้อนะครับจะมีเพียง2ชนิดราคานั่นคือเหรียญ25 สตางค์และเหรียญ1 บาท ในส่วนเหรียญ25 สตางค์เนื้อทองเหลืองปี 2551 จำนวนการผลิตตามหนังสือคู่มือนักสะสมบอกว่ามีจำนวนการผลิตเพียงแค่ 255,600 เหรียญจำนวนการผลิตที่น้อยแบบนี้นะครับจึงทำให้เหรียญนี้เป็นที่ต้องการของนักสะสมราคารับซื้อสภาพผ่านการใช้อยู่ที่เหรียญหนึ่งนะฮะผ่านใช้นะครับอยู่ที่ราวๆประมาณไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทครับและสภาพที่ไม่ผ่านการใช้นะครับตอนนี้ผมให้สูงถึงเหรียญละ 5,000 บาทกันเลยทีเดียวครับขอย้ำนะครับเหรียญที่รับซื้อนั้นนะครับเป็นเหรียญ25 สตางค์เนื้อทองเหลืองปี 2551 เท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นทองแดงนั้นนะครับผมไม่ได้รับซื้อนะครับสำหรับต่อมานะครับเป็นเหรียญ1บาทปี 2551 พระเศียรใหญ่ซึ่งตามคู่มือแล้วนะครับเหรียญ1บาทปี 2551 จะมีเพียงเหรียญที่เป็นพระเศียรเล็กเท่านั้นครับแต่ล่าสุดนักสะสมในวงการนะครับนะก็ได้เจอเหรียญ1บาทปี 2551 ที่เป็นพระเศียรใหญ่มีราคาเล่นกันเหรียญหนึ่งนะครับ 10,000 ถึง 20,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับขอย้ำนะครับว่าเหรียญ1บาทปี 2551 ต้องเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่ส่วนเหรียญที่เป็นเหรียญพระเศียรเล็กนั้นนะครับยังไม่รับซื้อนะครับ และนี่คือเรื่องราวของเหรียญที่น่าสนใจนะครับเหรียญหนึ่งเลยทีเดียวนะครับซึ่งนะไปเจอกันในปี 2551 อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดใครมีแบบนี้นะครับนะเหลือบมองสักนิดนึงเวลาคุณจะใช้เหรียญนะครับนะอย่าเพิ่งเอาไปใช้เลยนะฮะดูความพิเศษศึกษาข้อมูลของเราก่อนนะครับเผื่อคุณอาจจะได้เงินก็ได้นะครับแทนที่เราจะเอา1บาทไปใช้ในราคา1บาทแต่เอามาขายให้เรานะครับอาจจะได้สูงถึง 20,000 บาทเลยเห็นไหมฮะบอกแล้วว่าคุ้มมากขอแค่คุณมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเหรียญครับใครที่มีเหรียญที่เราประกาศรับซื้อนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ร้านปาหนันนะครับหรือว่านะครับทาง LINE ก็ ID LINE ของเรานะครับ @ปาหนัน888 โทรศัพท์ 054-07303 ร้านของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของเหรียญของสะสมต่างๆนะครับอย่าลืมนะฮะกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ